หลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทานน้ำดื่มกันต่อ ทานซื้อกาแฟกันหน่อยที่ร้านพี่เชอร์ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้าง นี่ที่ร้านลองเด๊ะนมสดนะครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับ Barter Smart รหัส สามสามเจ็ดสาม ด้วยนะ ผมมาสั่งกาแฟสดครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะ แวะได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกของ Barter Smart นะ มาแวะเลย ร้านโล่งๆ ว่างๆ ชิลกันได้ พิกัดนะครับ อยู่ตรงข้ามข้างๆกับธนาคารกรุงไทยสาขาบรมอาสน์นั่นเองนะครับ กาแฟสดก็มีนะครับ ยินดีรับพอยต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าอยู่ตรงไหน นี่ สั่งผ่านฟู้ดแพนด้าได้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้ ข้างๆกับธนาคารกรุงไทยนะครับ ตรงนี้เลยท่านจะเห็น จอดรถตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็แวะเข้ามาเลยก่อนถึงร้านเวสโซ่ฮะ ก็มีป้าย Barter Smart อยู่นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ มีชาเย็น นี่ชามะนาว แล้วก็วันนี้ฮะ เราเอาถุงมาให้กับร้านค้าด้วยนะครับ เป็นถุงใส่แก้วขนาด ห้า นิ้วคูณแปด นิ้วนะครับ สิบหก และ ยี่สิบสอง ใส่ได้หมดเลยนะครับ ก็เอามาให้ด้วย ใช้ได้ประมาณ หกร้อย แก้วนะครับ อันนี้คือไม่ต้องจ่ายเงินสด แถมประหยัดเงินในกระเป๋าอีกต่างหาก แถมมีของใช้ด้วยนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ มาเจอกันที่ Barter Smart